ทำไมคิดที่จะเป็นครูครับ
วิชาชีพครูเนี่ย เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีครูคนหนึ่ง เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผม แต่คุณรู้ไหม ว่าผมเกือบจะไม่ได้เรียนที่นี่แล้ว
เฮ้ยเลิกเรียนตั้งนานแล้วนี่ทำอะไรอยู่ มหกแล้วนะไม่หาอ่านหนังสือบ้างเหรอ
ก็กลับมาแล้วนี่ไงพ่อ พ่อจะบ่นอะไรของพ่อนักหนาวะ เนี่ยก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย เรื่องหนังสือเดี๋ยวผมก็ดูเองแหละ
เฮ้ย เถียงคำไม่ตกฟากจริงๆ พ่อยังเป็นพ่อเองอยู่หรือเปล่าวะ เออว่าไง เป็นไรมากไหมนะ เออเดี๋ยวกูไป เออว่าไง เออไม่เป็นไร แล้วคุณแม่เป็นไงบ้างอะ ไม่เป็นไร ครูช่วยได้ อืม เออ นี่ลูกจะเรียนคณะไหนอะ
ก็เห็นว่าเพื่อนมันจะไปวิศวะกันนะพ่อ ก็เลยว่าจะไปเรียนกับเพื่อนอะ
เฮ้ย เราต้องมีจุดยืนดิวะ ไม่ใช่ไปตามเพื่อนซะทุกอย่างอะ
อะไรของพ่อวะ ที่ปัญหาของคนอื่นนะ พ่อรับฟังได้ทุกอย่างอะที่กับลูกตัวเองเนี่ย พ่อไม่เคยฟังบ้างเลยอะพ่อเป็นอะไรของพ่อวะ
โย
อ้าวพี่
ดูหน้าเครียดๆนะเราอ่ะ มีอะไรก็บอกพี่ได้นะ
พอดีผมเครียดๆเรื่องเรียนนะครับ ผมไม่รู้จะเรียนอะไร
จนกระทั่ง ผมได้มาเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ทำให้ผมรู้จักคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาคณิตศาสตร์ ความทรงจำในวันแรกของผม วันนั้นผมได้รู้จักกับเพื่อนมากมาย ผมได้เรียนรู้วิชาต่างๆผ่านรุ่นพี่ และอาจารย์ที่สาขา ผมได้เรียนสิ่งที่ผมอยากจะเรียน และได้ทำในสิ่งที่ผมอยากจะทำ ได้ลองผิดลองถูกเต็มไปหมด
เทอมนี้แม่งต้องออกไปฝึกสอนแล้ว ไม่รู้จะต้องรู้สึกยังไงอ่ะ ไม่รู้จะต้องไปเจออะไรบ้าง กังวลชิบหายเลยอ่ะ
อย่าคิดมากดิ น่าสนุกดีนะเว้ย เจอเด็กๆอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้
สวัสดีครับ พี่ชื่อโยนะครับ มาเป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนนี้ครับ
เฮ้ยครูชื่อโย ชื่อมันพ่อมึงเลยวะ
พ่อมึงอะ
อะไรเป็นเหี้ยอะไรอะ
ไม่ไหวละ
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่ง กันนะครับ ตอนนี้ต้องให้นักศึกษาทุกคนนะครับ นั่งเรียนไปตามปกติก่อนได้เลยนะครับ
การฝึกสอนมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่จะทำให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราสอนนั้น มันยากกว่า
มึงอะไรมึงเรียกอะไรก็กับกูเป็นเหี้ยอะไร
นักเรียนไปมีเรื่องทำไมคุณไม่แจ้งให้ผมทราบ คุณเป็นเพียงนักศึกษาฝึกสอนนะ คุณรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหม ทีหลังคุณต้องรายงานให้ผมทราบทุกครั้ง ที่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น
เอาเชื้อโรคเข้าไป
อ้าวมีอะไรกัน
คือพวกผมอยากจะ ขอโทษอาจารย์ครับผม
แต่บางที การซื้อใจก็เป็นสิ่งจำเป็นในฐานะครู
วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่อง การหาคอรนอและหรมนะครับโดยใช้วิธีของยูคลิดซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับในวันนี้นะครับก็ จะเป็นการอภิปรายนะครับของวิธีการหาอย่างง่ายก่อนนะครับ อ้าว วันนี้บาสไปไหนอ่ะไม่เห็นมาเรียนเลย
ได้ข่าวว่ามันจะลาออกนะครับ
แต่มันก็เหลืออีกแค่นิดเดียวเองนะว่ามันจะจบเทอมแล้วอ่ะ
ได้ข่าวว่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋ออ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไร
การเป็นครูที่ดีนั้น การสอนในห้องอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่ ความเข้าใจ เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า
อ้าวบาส
ครูสวัสดีครับ
ทำไมไม่ไปโรงเรียนเนี่ย
แม่ผมไม่สบายครับเลยต้องออกมาล้างจาน
แต่อีกนิดเดียวมันจะจบแล้วนะไม่ไปเรียนเหรอ
มันไม่มีทางเลือก
ไม่ทุกคนมันมีทางเลือกนะมันอยู่ที่บาสว่าบาสจะคว้าไว้หรือเปล่า โดยวันนี้นะครับเราจะมีการให้นักศึกษานะครับทำแบบฝึกหัด โดยจะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่และก็หนึ่งร้อย
ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับนี่บาสครับ
แล้วผลการเรียนเป็นไงบ้างเกรดดีไหม
ผลการเรียนดีมากเลยครับแล้วก็พฤติกรรมโดยรวมถือว่าเป็นเด็กที่ดีมากๆเลยครับ
แล้วหยุดไปทำอะไรมา
ไปช่วยแม่ล้างของครับแม่ป่วยครับ
ป่วยเป็นอะไรเอ่ย
เป็นไข้ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณผอมากๆเลยนะครับ
มีอะไรก็เข้ามาพบผอได้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ นี่บาสเธอ ลองดูสาขานี้ดูไหมครูคิดว่าเหมาะสมกับเธอนะมันเป็นคณะวิทยาศาสตร์แต่ว่าจบออกมามันเป็นครูคณิตศาสตร์อ่ะครูคิดว่ามันเหมาะสมกับเธอมากๆเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมลองดูก็ได้ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ผมครับ
เชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติพจน์ ขอบสิริครับ ชื่อเล่นชื่อบาสครับผม จบจากโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมครับ
ทำไมคุณถึงเลือกมาเรียนสายครูคะ
อ่าวิชาชีพครูนะครับ เป็นวิชาที่มีเกียรติวิชาหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีครูคนหนึ่งครับที่เป็นคนที่คอยผลักดันให้ผมมาทางเส้นทาง
คุณคิดว่าการเป็นครูที่ดีควรจะเป็นยังไงคะ
สำหรับผมนะครับ การที่เป็นครูที่ดีนี้ผมคิดว่าการที่เราเข้าใจเด็กครับ แล้วก็ทำให้เด็กเข้าใจในสื่อที่เราสอน แล้วก็การเป็นครูที่ดีคือเราสอนอะไรที่มันมากกว่าในห้องเรียนครับ คือการสอนให้เด็กใช้ชีวิตในสังคมที่มันใหญ่ขึ้นครับ
ตามในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ตรัสไว้ คุณเป็นครูใช่ไหม เราฝากเด็กด้วยนะ ถ้าเป็นคุณ คุณจะรับปากท่านได้ไหมคะ
ครับ ผมตั้งใจเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้อยู่แล้ว ผมต้องทำตามสิ่งที่ครูของแผ่นดินสอนได้แน่นอนครับ
แล้วโยมาเป็นครูได้ยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ สงสัยเลือดพ่อมันจะแรงมั้ง
ว้าว
ถึงแม้ว่าผมจะตอบเพื่อนไปแบบนั้น แต่ในใจผมเองก็รู้ว่าตัวเองตัดสินใจมาเป็นครูเหมือนพ่อเพราะอะไร มันเป็นความสุข ความภูมิใจ ได้เห็นเขามีชีวิตที่ดีขึ้น แม้มันจะไม่ได้ค่าตอบแทนเป็นเงิน แต่การที่ได้รับความรู้สึกดีๆ มันประเมินค่าเป็นเงินไม่ได้จริงๆ
พี่พี่ครับห้องประชุมพร้อมแล้วนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวตามเข้าไป นี่ไงมึง เด็กที่กูเล่าให้ฟังอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าวันเวลาจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ ทุกคนมีหน้าที่การงาน เติบโตเป็นผู้ใหญ่กันหมด จนอาจารย์ได้เชิญมาพูดแนะแนวในวันนี้ ผมก็ได้เป็นครูที่ผมภาคภูมิใจ และเพื่อนๆก็ประสบความสำเร็จในชีวิตกันทุกคน
อ่ะซ้อมซ้อมซ้อม
ครั้งที่แล้วก็แบบนี้แหละ